คำถามต่อมาเขาถามสั้นๆนะเขาถามว่าจากคลิปโปรดฟังอีกครั้งส่วนลดมอสคืออะไร เขาถามว่าใช้ PE ที่เห็นณปัจจุบันของหุ้นตัวนั้นๆคำนวณเป็นค่า Fair PE ได้เลยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ คือ Fair PE เนี่ยแปลว่า PE ที่เหมาะสมของหุ้นตัวหนึ่ง ใช่ป่ะ PE ที่เหมาะสมของหุ้นตัวหนึ่งนะครับ PE ปัจจุบันเนี่ย ไม่ได้สะท้อน PE ที่เหมาะสม
อืม
ฟังอีกครั้งนะ PE ปัจจุบันไม่สะท้อน PE ที่เหมาะสมไม่ใช่คนละเรื่องกัน นักลงทุนมองอนาคตเสมอ ไม่มองปัจจุบันไม่มองอดีต ฟังอีกครั้งนักลงทุนมองไปข้างหน้าเสมอ ไม่มองปัจจุบันไม่มองอดีตนะครับดังนั้นเนี่ยเรียนตามตรงนะการใช้ PE ในปัจจุบันเนี่ยเสี่ยงมากต่อการลงทุน นะครับ
อืม
เพราะเท่ากับว่าคุณกำลัง เวลาขับรถอ่ะคุณขับรถไปข้างหน้า นะแต่คุณกำลังมองกระจกสองหลังอ่ะแล้วอ้อ <coughs> ที่ผ่านมาคือ PE มันตรงๆแบบนี้นะ นึกออกไหม
อืม
ดังนั้นคุณอาจตกเหวได้นึกออกไหมนะตลาดมองข้างหน้าเสมอดังนั้นคีย์ที่อาจจะต้องปรับเปลี่ยนมุมมองก็คือ <coughs> ต้องพยายามเข้าใจก่อนว่าตลาดมองอะไร มองไปอนาคตเหมือนตลาดก่อนอันดับแรกนะครับมองอนาคตเหมือนตลาดก่อนอย่างน้อยเนี่ย1ปีครับตลาดมองล่วงหน้าอนาคต1ปีแน่นอนครับแน่นอน แล้วค่อยมองว่าแล้วกำไรเนี่ยนะที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอะ เป็นเท่าไหร่ของบริษัทนั้นอนาคตนะไม่ใช่อดีตนะ กำไรในอนาคตจะเป็นเท่าไหร่ <coughs> นะครับตลาดอะจะ calculate ตรงนั้นครับว่ากำไรในอนาคตเป็นเท่านี้ forward P คือเอาราคาปัจจุบันฟังดีๆนะเอาราคาปัจจุบันหารด้วยกำไรในอนาคต
อืม
นี่ต่างหากคือคาดการ fair PE ของหุ้นตัวนั้น
อืม
ไม่ใช่ PE ในปัจจุบันไม่ใช่แต่เป็น PE ในอนาคตต่างหากครับซึ่ง <coughs> ต้องเข้าใจว่าตลาดคิดอะไรกับหุ้นตัวนี้ครับซึ่ง Fair PE เนี่ยจะสะท้อนกับความเสี่ยงครับ หุ้นตัวไหนก็ตามที่มีความเสี่ยงสูง PE จะต่ำ นะครับ
อืม
ประเด็นหนึ่งที่คนมือใหม่เนี่ยพลาดกันเยอะมากก็คือชอบท่องมาว่า PE ต่ำ10 เท่าคือถูก ผิดครับ
อืม
ตืดๆนะผิดครับเหตุผลเป็นเพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้มันสะท้อนความเสี่ยงครับถ้าความเสี่ยงสูงนะ
อืม
PE จะต่ำเป็นปกตินะครับดังนั้นหุ้นกลุ่มธนาคารกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ PE จะต่ำ10 เท่าอยู่แล้ว จะแบบ6
อืม
เท่า 7 เท่า 8 เท่าเพราะความเสี่ยงสูงมากครับธนาคารเนี่ยนะครับตอนนี้มี NPL เฉลี่ย 4% ถ้า NPL นะครับเพิ่มขึ้นจาก
อืม
4% เป็น 6% ทุกแบงค์ขาดทุนนะครับ
อืม
ทุกแบงค์ขาดทุนนะครับเห็นไหมดังนั้นเนี่ย <clears throat> มันเสี่ยงมากๆที่แบบจู่ๆจะขาดทุนย่อยยับนึกออกไหมครับนะดังนั้นเนี่ยก็ตลาดจึงกังวลมากแล้วก็ไม่โตด้วยนะภาพรวมก็ไม่โตอยู่แล้วนะดังนั้นเนี่ยตลาดก็จะให้
อืม
P ต่ำมากนะเพราะฉะนั้นความเสี่ยงนั่นเองอสังหาริมทรัพย์ก็เช่นเดียวกันคือ <clears throat> สร้างบ้านขายเนี่ยนะปีนี้ยอดขาย1,000 ล้านสมมตินะปีหน้าอยากได้ 1,200 ทำไงต้องหาลูกค้าใหม่ 1,200 ล้านลูกค้าใหม่กิ๊กๆเลย เพราะลูกค้าเก่าไม่ซื้อซ้ำไงจริงว่านั้นเห็นยากไหมมีความเสี่ยงสูงมากนะฉะนั้นก็ไม่รู้เลยว่าปีหน้าจะแบบจะโตได้จริงหรือเปล่าตลาดไม่รู้เลยครับตลาดไม่รู้เลยดังนั้นเนี่ยตลาดจึงแบบกด
อืม
PE ลงเลยเหลือแค่ 6-7 เท่าเอง
อืม
6-7 เท่าเองเพราะว่าความเสี่ยงสูงมากโอเคไหมแล้วเนี่ย
อืม
อันเนี้ยเป็นเรื่องศิลปะละที่ <clears throat> ก็อาจจะต้องทำการบ้านเยอะมากนะถึงจะเข้าใจได้ว่า Fair P ของหุ้นตัวหนึ่งอ่ะมันควรเป็นเท่าไหร่ประมาณนี้
อืม คือในหลักการก็คือดูกำไรในอนาคตนักลงทุนในตลาดเขาหมายถึงว่าคนที่ลงทุนเป็นนะเขาก็จะดูกำไรในอนาคตเทียบกับราคาปัจจุบัน
ใช่ ครับ ใช่ ใช่
แต่ว่ามันก็จะมีอีกมุมหนึ่งก็คือดู ความเสี่ยง ของ
ใช่
หุ้นตัวนั้นด้วยว่ากำไรมัน คาดการณ์ง่ายหรือยากแค่ไหน
ใช่ใช่ครับ
มีปัจจัยที่ คาดการณ์ไม่ได้เนี่ยเยอะแค่ไหนหรือ
อืม
ถ้ามีเยอะก็จะให้ Fair PE ต่ำ
อืม
ๆถ้ามีน้อยก็ให้สูงกว่าหน่อยอย่างงี้หรือว่าดูการเติบโตด้วยใช่เปล่าครับถ้าเกิดการเติบโตสูงก็
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่
สูงๆหน่อย ถ้าการเติบโตต่ำก็แล้วยังความเสี่ยงเยอะอีกอันนี้ก็จะต่ำ
ใช่ครับ
เออ
ใช่
อืม อ่ะขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ
อืม